นี่เราอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ที่เราจะไปกันหมายตกปลา ที่เขาว่ามีกระพงไซส์5 โลอยู่ครับ โดยพานเบียร์ครับวันนี้ นี่ดูอุปกรณ์พานเบียร์ครับแค่ฝ่ามือ กระพง5 โลเดี๋ยวดูกัน นี่ครับนั่งรถไปเลยครับ ผ่านทุ่งนาครับ นี่กำลังจะไปกันครับนี่ กระพงไซส์5 โลติดตามชมเลยนะ นี่ครับมาถึงกันแล้วครับกับ บ่อกระพงนะครับ กับเบ็ดไซส์มีเบ็ดครับอันนี้เบ็ดไซส์จิ๋วนี่ครับ วันนี้เราจะมาพิชิต กระพง ที่เขาบอกไซส์ใหญ่5 โลนะครับเดี๋ยวรอชมนะครับ ครับพานเบียร์วันนี้ ครับเต็มข้อครับ วันนี้อยู่กันที่บ่อกระพงนะครับ เพชรบุรี โดยพานเบียร์ครับและทีมงาน ไม่รู้จะกินหรือเปล่าครับเพราะปลาเพิ่งทานอาหารไปครับ เราจะมีการปรับเหยื่อนิดนึงครับนี่ เหยื่อตัวเทพครับนี่ เราก็ระดมตีเข้าเป้าหมายนะครับ มาดูกันว่า ปลาจะชาร์จเหยื่อหรือเปล่า เข้ามาเลยครับโอ้ย เข้ามาเลยครับว่ายังบิ๊กเลยนะครับ โอ้โหสู้ครับสู้ ครับโอ้สู้ครับแรงไม่มีหมดครับวันนี้
มีนะเปลี่ยนเหยื่อได้นะ เหยื่อในทุ่งก็มีอยู่
อ๋อเราครีมหนีบเลยครับ ตัวใหญ่มาก โอ้ครับ โชว์ดูนะครับนี่โอ้ใหญ่มาก ใหญ่มาก โอ้โห ตายแล้ว ผมเบลอเลยนะครับ ปลากินปลากินครับปลากินตรงนู้นปลากิน ลากเข้ามาแล้ว แต่ต้องใช้เวลาครับเพราะว่าปลาค่อนข้างที่จะตัวใหญ่มากเลย น่าจะหมดแรงแล้วมั้งเนี่ย พานเบียร์ครับเอาขึ้นไหวไหม ไหวเปล่า โอ้ยนี่ก็ใหญ่นี่วะเนี่ย5 โล
ให้ผมเอาเบ็ดนั้นมาก็ชิบหายแล้วพัง
ตรงนี้ไม่น่าจะเป็น ตัว
กินลึกครับกินลึก
ตัวเมื่อ
เหยื่อฟ้าแผงฤทธิ์
พี่ดึงหน่อย พี่ดึงเบ็ดหน่อย
ดึงเบ็ดดึงเบ็ดแล้วเกี่ยว
ฟ้าสีฟ้าแผงฤทธิ์ ตีออกไป เอาอีกแล้ว ใหญ่กว่าเมื่อกี้นะครับ ตายแล้วมันตอนนี้ไม่รู้โอ้โหไปนู่นเลย ไปนู่นลากไปนู่นเลย
ไปออกอย่างเดียวเลยเหรอ
ตามต้องตามครับ วิ่งออกอย่างเดียวเลยดึงไม่เข้าครับ ใหญ่จริงอะไรจริง โอ้ ไปนู่นแล้วนู่นจะสุดบ่อนู่นแล้ว ใหญ่จริง พานบอกใหญ่จริงตัวนี้ ตัวเมื่อกี้ลูกแล้วครับอันนี้ของจริงเดี๋ยวรอชมกันว่าทะลุ5 โลอย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะครับ ดึงมาสักประมาณ10 นาทีนะครับตอนนี้ ยังไม่ขึ้นให้เห็นเลยนะ ยังไม่สามารถระบุไซส์ได้เอามาแล้วนี่มา แล้วนี่มา อุ้ยออกอีกแล้วไม่ยอมเข้า
ไม่ยอมเข้าฝั่ง
ไม่ยอมเข้าครับ ตัวนี้สู้จริง อืดโอ้โหเบ็ด อันนี้เป็นคันแข็งนะครับเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย คันงอ <laughs> นี่ จะเข้าจะเข้าแต่ก็วิ่งออกอีกครับนี่ ไม่ยอมครับไม่ยอมไม่ง่าย เห็นไหมนี่ ขึ้นแล้วครับ เอ้ยหมดแรงแล้ว หมดแรงทั้งปลาทั้งคนครับ ผู้ช่วยในพานครับนี่ ต้องสองคนเลยครับ โอ้โหต้องลาก โอ้ย ตายแล้ว
แน่เลยตกปลากระพงเนี่ย
โอ้โห นี่ตามที่เขาบอก5 โลจริง ดูเทียบกับมือนะครับ
โอ้ ดีดงอเลยดีดงอเลย
โอ้ ดูเหยื่อเทพ เหยื่อเทพงอ
เดี๋ยวตัด
ไม่ปล่อยให้มันลากมั่งไปอัดมันนะเบ็ดหอม
เห็นไหมครับตอนนี้เหยื่อเราเสียสละไปหนึ่งแง่งแล้วครับ หักเลยนะครับขนาดนี้เหยื่ออย่างดีเลยเรียบร้อย เจอไซส์นี้น่าจะ6-7 โลครับโอ้โห โคตรใหญ่อะ ตะกร้านี่ ล้นตะกร้าครับ เปลี่ยนเหยื่อครับเปลี่ยนเหยื่อ อันนั้น เบ็ดหักครับ ใหญ่จัดอะ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นคันเบสมั่งครับนี่ลอกเบสนี่ เปลี่ยนประเภทเปลี่ยนประเภท มาอีกแล้ว
ลากมาลากมาพี่ลากมาลากมา
มาแล้ว มา
ยกอยู่หน้าสะบัด
โอ้ โอ้มาอีกแล้ว
โลโลโล